ใครเข้ามาเด้อค่ะ <laughs> จิตฮอดเด้อพี่น้อง
อุ๊ยตก
นะคะ ผู้ใดอยากได้เงินมาซื้อไข่นะคะ ไปซื้อไข่นะคะ
หมู่บ้านคือ
เข้ามานะคะ เมื่อวานนี้ได้ซื้อเนื้อหมูนะคะ หลายหลายโลอยู่แม่นบ่พี่น้อง นะคะ จะบอกว่ามื้อนี้เจ๊จิน FC ที่รักเจ๊จินดาโทรมาตี 3ตี 2ตี 4เลยบ่ได้ฝันนะคะ สวัสดีนะคะ แต่วันนี้ก็จะมีแนวทางเข้ามาลาวแล้วก็นอยนะคะ สายทหารมาตัวที่3มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอานอยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยสายทหารนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ขอถือข่อยก่อน มา เดี๋ยว จะเรียงให้ดี สาธุ สาธุ เดี๋ยวนะคะ เอาข้าหมากคอยยุ่ใส่
ขอตรงๆเป๊ะๆคือเมื่อวานเด้อปู่ ลูกหลาน FC เพิ่น
จับกล้องไว้ก่อนนะคะ จับไว้ก่อนนะคะ
ขอค่ากับข้าวแลงเนาะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ขอค่ะกับเขาแรกนะคะ วันนี้
เมื่อวานหลายๆท่านก็บ่เห็นเนาะค่ะมื้อนี้ก็
นะคะ
ขอค่ารายวันนะคะ
มื้อวานนี้เพิ่นได้เนื้อหมูบ่จักโลสองโล
ก็สิมีผู้ได้ผู้บ่ได้เนาะค่ะ
นะคะ เดี๋ยวข้าหมาก <laughs> เตรียมมา แป๊บหนึ่งนะคะ ข้าหมากใส่ก่อนนะคะ ข้าหมากเมียา ใส่ก่อนนะคะ มาเกี่ยวหมากเด้อพ่อปู่แม่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเมื่อนี้ลูกหลานมาขอโศกขอสับกับพ่อปู่แม่ย่าให้ได้เด้อจะพากันไปเที่ยวประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศลาวพระเจ้าค่ะ ลูกหลานอยากมีรหัสไปเที่ยว ให้พ่อปู่แม่ย่าแล้วก็พุ่มทีพุ่มท่านอยู่ในวัดทอนนาเพิ่นนี่นะคะ หรือว่าปู่ไพก็ได้ลูกหลานขออนุญาตนะคะอยากจะได้รหัสซับลาวนะคะ รหัสซับประเทศเวียดนามในเมื่อนี้นะคะ ขอให้สามโตแตก โอ้ย สีเสียดงามงามอีพ่อข่อยเอ้ยอีแม่ข่อยเอ้ยเอา นะคะ สีเสียดงามแห้งนะคะ อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แบ่งกันเคี้ยวนะคะ ปูยาไม่นั่งกันเคี้ยวโซเลให้ลูกให้หลาน ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวประเทศเวียดนามเด้อเมื่อนี้เด้อ สาธุสาธุนะคะ นะคะ เราจะปังนะคะ พี่น้องคะเราจะปังนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ยังมากับบริกาบตั้งแต่ต้นมะเขือคืนเท่านั้นแหละ <laughs> เห็นบ่ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ นะคะ
มีทั้งลาวทั้งไทยทั้ง ใกล้ทั้งไกลเด้อพี่น้อง
เจ๊ตังให้เรา
เดี๋ยวนะ นั่งเอาเข้าไป
เด็ดเด็ดกับเจ๊จินดา
คุณยายเอ้ยมื้อนี้ลูกจินดาเพชรมณีแก้ว เอาคำหมากคำพูมาตอน พร้อมทั้งหมากพลูบุหรี่พร้อมทั้งขันห้าลูกหลานอยากไปเที่ยวประเทศลาวอยากไปเที่ยวประเทศเวียดนาม
เด็ดเด็ดกับเจ๊จินดา
ขอรหัสทรัพย์ไปเที่ยวหน่อยเด้อขอให้ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง หรือว่า องค์พ่อปู่และแม่ย่า คุณตาคุณยายก็ได้ ลูกขอรหัสทรัพย์ไปเที่ยวลาวหน่อยเด้อจงเมตตาลูกหลานพ่อได้ค่า
เด็ดเด็ดกับเจ๊จินดา
กับข้าวกับน้ำเด้อพ่อได้ค่าปลาทูพ่อได้ค่าไข่ในมื้อแลงนี่ เด้อสาธุมันสิเป็นตัวใดก็ให้มันแม่นให้มันยำเด้อให้มันออกแตกสามตัวตรงโลดเด้อให้ละรั่วไปฮอดลาวเด้อปู่ย่าเอ้ยสาธุ นี่คำหมากงามงามอีแม่ข้อยเอ้ย เอา นะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ๊จินดาขอมือว่านฮะเลขต้นบ้านได้ตัวใดก่อน
โปรดใช้
300
300
วิจารณญาณ
ค่ะ
ป้า
ในการรับชม
แตก
แตก
ตามกัน
เป๊ะ
เป็นบ่
อ่านทางล่างขึ้นไปกับ
แตก
อืม
003กับเป๊ะ
มื้อนี้สิเอาจักอย่างนะครับ
เอาสี่อย่าง สี่ประเทศพู้น
อยู่
ที่ประเทศบ่
ในอันมองเดียวนี่
อยู่ในหม้องเดียว
เอาสามารถไปได้หลายประเทศเนาะเจ๊เนาะ
แม่น เอา
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเจ๊จินดาแม่นมากๆกับเพื่อนบ้าน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอกคนพารวยนะครับวันนี้กลับมา
เข้าสามตัวตรงๆเรียนมื้อสามมื้อเดะเนาะ
ตามต่อแนวทาง
สองมือ
สามตัวตรง
ต่างประเทศนะครับกับ
สองมือ
สองมื้อบ่
เจ๊จินดานะครับเนาะ
หม้องบ่มีหม้องเสียบอันนี้
ณสถานที่
ข้างบนเด้อเจ๊
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใส่
กลางป่า
คุณโอ้ย
แนมบ่เห็น
นะครับเนาะ
ขออนุญาตเด้
อันนี้ก็เป็นศาลเก่านะครับเนาะโบราณนะครับทาง
อ
ปู่ย่าเพิ่นอยากให้ไป
อยู่ณ
ไว้พู้น
สถานที่ตรงนี้นะครับ
อืมถูก
นั่งเบิ่งตั้งโดนแล้ว
เพื่อนบ้าน
เอา
เพื่อนบ้านเด้อพี่น้องครับ
พาลูกพาหลานไปเที่ยวเด้อ ตาคุณยายเจ้าปู่เจ้าย่าก็ได้สาธุ
ค่าไข่ค่าหมูค่าปลากระป๋องมาแรงนะเจ๊เนาะ
อ๋อสาธุสาธุสามตัวตรงๆ
โปรดเมตตาลูกหลานเด้อ สาธุ นะคะเอา
เอารอลุ้นไปนำกันบัด
ไว้ละมือของคอย นะคะ หาไปน้ำกันนะคะบัดนี้ นะคะ
ขึ้นต้นแม่นหยังเนาะขึ้นต้น
เอามารอรุ่นตัวเลขนำกันนะครับ
มื้อนี้อยู่ภูมิ
สาธุสาธุค่ะ
อยู่ภูมิใดเจ๊มื้อนี้
อันนี้เพิ่นบอกว่าให้มาอยู่นี่นะคะ
อยู่
ในความรู้สึก
อยู่นี่คือดงนาเพิ่น
ศาล
แม่น
วัด
ดง
มาจุดหมองนี้เด้อเพิ่นว่า
ดงนาเพื่อนคือเก่าแม่นบ่
มันเลข4บ่รึเลขหยัง
บ่ธูปแตก
บ่
ก็ค่ะตัวที่หนึ่งกำลังจะมาใจเย็นๆนะคะ
เห็นหัวแล้ว
เอารอรุ่นไปพร้อมกันนะครับ
หัวแหลม
คือเลขหนึ่งนี่ล่ะ
หัวแหลมพี่น้องเลขหนึ่ง
แม่นจ้ะ
1 5
หัวแหลมปิดเลยบ่
พอแหลมมาแล้วนะครับจะเป็น
ตัวที่หนึ่ง
มาแล้วนะคะ
4 หรือเป็น1นะครับก็รอรุ่นนะครับเนาะ
เดี๋ยวนะคะ
เพื่อนบ้านเด้อพี่น้อง FC ครับ
หัวซักหัวกล่อมก่อนเดี๋ยวตั้งก่อนนะคะ
ตัวที่หนึ่งกำลัง
หนึ่งมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
หนึ่งบ่เจ้
แมน
นะครับ 1มาแล้วนะครับ
บูคือกันคอยเห็นแต่หนึ่ง
แม่นล่ะค่ะแม่น
หนึ่งล่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง มันยังไม่นิ่งนะคะ
ใส่ล่ะใส่ล่ะใส่ล่ะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เราจะได้ปังกันนะคะพี่น้องค่ะ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
ผู้ใดกดสามแซ่ให้ถือไปฮอดลาวเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แน่เฮ็ดจะได้ระบาดนี่
เล่ากับมือนี่เห็นบ่เจ้
ลาววันนี้นะคะลาววันนี้ฮานอยวันนี้นะคะ
เฮาไปเที่ยวอันฮานอยก่อน
เราจะไปเที่ยวนะคะ เราจะพากันปู่ย่าเราจะพากันปู่ย่าเราจะพาลูกหลานท่านไปเที่ยวประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศลาวในวันนี้นะคะ ขอให้ลูกให้หลานมันๆเด้อเฮงๆปังๆ ปู่ย่าเมตตาลูกหลานชัยบารมีจงเกิดให้แก่ลูกหลานของเจ้าปู่เจ้าย่าทุกท่านนะคะ
นี่ล่ะ
สาธุสาธุนะคะ
นะครับ
ครับหนึ่ง
ทูบอีหยังมันคือเป็นอีคืออีหยังอะนะ
คือเขียนบล็อกเครื่องเนาะ
คือเขียนบ่ครึ่ง
เขียนเบียงเบียง
หมู่บ้านกับเบียง
ว่านกระเบียงจ้ะ
ยาเพิ่มอันนี้เด้อค่ะ
นี่แหละมือว่านมันเป็นแบบนี้แหละที่ออกมา300
340
เออ เลขเบียง
300 ตรงๆเลยเมื่อวาน
เมตตาเมตตานะคะ เมตตานะคะ แชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อแชร์เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าตัวเลขบ่แม่น YouTube ดินี่ แม่น56บ่นี่
ใจ
นี่
บู๊ยของเมนวล 56
โอ้เลขห้าจ้ะ
นี่ใช่ไหม
56
เมนวลไปถ่ายหม่องใดมันก็มาเกิ่งเกิ่งแต่บัดนี้
สวยงามค่ะติ
แม่นผู้ใดมาติดนี่
โอ้อยู่ตรง
แม่นผู้ใดมาติดผมข่อยเด้อบัดนี้
เอาถือกแล้วถือกแล้วบานนี้
อุ้ ยแมลงมุมนะคะแมลงมุมมานะคะ แชร์นะคะ
เบิ่งลายอยู่เนี่ยนำนะครับเด้อ นี่ลายอยู่นี่นะครับลายอีหยังลายตัวเลขบ่ครับ เบิ่งคักๆนะครับพี่น้อง
จุ่มใด
นี่จุ่มนี่จุ่ม นี่ครับ แล้วก็ไม่ได้กล้องที่เป็นตัวเลขนะครับ
เป็นแล้วเป็นเลขห้า
นี่คือเจ็ดนะครับ
เด้ออยู่เคียม ผู้ใดเดี๋ยว
เจ็ด เจ็ดอะไรนี่ครับ
6
7
แม่น
5
เนี่ยบ่มันมือหนึ่งหนึ่งขึ้น เลขหนึ่งสวยงามมากนะคะ
เอาเบิ่งนั่น
1คล้าย 7 7คล้าย1นะครับ
สวยงาม
ห้าหก
ขอให้ปรังนะคะ ขอให้ปรังนะคะ
อย่าว่า 7 5 1เด้อ
หนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
สาธุค่ะสาธุนะคะ
เอาหนึ่งมาแล้วนะครับเนาะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะขันผู้ใดอยากได้ เงินมือนี่นะคะ อยากได้ทรัพย์นะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ให้นะคะ กดแชร์นะคะ เพราะว่าเราปังทุกวันนะคะ พี่น้องคะเราปังทุกวันนะคะ ขอจาก300ท่านนะคะ หัวใจมันจะเต้นตึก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 เลขมันถึงสิออกเพราะว่าหยังคันคอยหัวใจเต้นคอยว่าเลขมันสิเข้า คันคอยให้คอยห้องแสดงว่ามันสิไปฮอดพูดน่ะสิถึก3โต2โตเลยกันนะคะ แซ่แล้วให้ถึกเด้อค่ะเด้อ เล่าว่าเลข17อยู่ที่จอมปลวก
7 4 5
เล่าว่า
เห็นมองเลย
เอาเบิ่งเทิงๆ
เห็นหมองใดเนาะบานนี่
ให้ FC เพิ่นเบิ่งเองเนาะค่ะ
เบิ่งเองเด้อค่ะเด้อ
ห้าหก
โอ้ อันนี้สวยงามมากนะคะ
น้องเบสพาหมาออกไปลูก ไป
ข่อยมาไก่เร็วยังมาน้ำอยู่
ไปลูกไป
1 7 5
17
FC เพิ่นว่าขออิหยัง
เอา 17 ครับนะครับเนาะ
นี่เห็นไหม มาแล้วนะคะ17มาแล้วนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ
17มาแล้วนะครับ
1 7ข้างล่างคือ5นะครับ
เดาติ
อันนี้ FC พิมพ์มาว่าเจ๊
เดานะครับ
เอาเดาใส่ใจเจ้าของพี่น้อง
จินดา 17อยู่ข้างบนแล้วว่า
เราเฮฮาเราอ่านใส่ใจเรา
แต่ว่าถูกมาแล้วล่ะคือ17ครับตอนนี้
17 นะคะ
แต่ตอนนี้นะคะ อยู่ข้างบนนั้นนะคะ จอมปลวกนั้นก็17นะคะ แล้วทูบออกมาก็เป็น17นะคะ น่าจะเป็น71นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอจาก300ท่าน500ท่านนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์นะคะ จะได้ปังกันทุกคนนะคะ17มานะคะ อยู่บนจอมปลวกนะ
FC เพิ่นก็เห็นอยู่จอมปลวก17แม่นบ่ค่ะ อยู่ในถูกกัน
แมน FC พิมพ์มาว่าเจ๊จินดา
นี่ครับ17
นี่เราเห็นยังมองนั่นนี่เอามาเบิ่งใหม่ นี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้องค่ะเด้อค่ะเด้อพี่น้องเห็นตรงนี้นะคะ17นะคะ ตรงนี้นะคะ17นะคะ แล้วธูปออกมาก็เป็น17เลยนะคะ พี่น้องค่ะ
17เหลือข้างล่างคือ5นะครับ
ข้างล่างก็คือ7อีกนี่ล่ะ
แม่
คือบ่
ทางทูบขวามือ17แม่นบ่ครับ คุณอะไรนี่ครับ คุณบูม บีมเบิร์ด
เขาเลขอีหยังข้างใต้4บ่
ขอให้ปังๆนะคะ ขอจาก300ท่านนะคะ กดหัวใจรัวๆเข้ามานะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เจ๊จินดาคนผู้งามนะคะ วันนี้ร่างกายอ่อนแอมากนะคะ ขอกำลังใจนะคะ
เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอบ่
ไม่ใช่เพราะนอนอยู่แล้วคนโทรมาตี 2ตี 3โทรมาถามราวนะคะ กับนอยนะคะ
อยู่โพ้นปวกก็เรียกเจ็ดหลายโตแท้ว่าสันพี่น้อง FC นะครับแม่นครับเจ็ดมาแห้งมือนี้นะครับ
อยากบอกเลยว่า
จัดไป
อยากจะบอกว่า ลาวนั้นชอบ7ค่ะ ทั้งลาวทั้งนอยไปด้วยกันเลยนะคะ ทั้งลาวทั้งนอยแล้วเพราะว่าเราจะขอรอบเดียวนะคะ เราจะไม่ขอลาวแล้วก็ไม่ขอนอยนะคะ
เลข17
ไปที่เดียวเลยนะคะ
มาซ้อนกันอีกที่สองตัวอยู่
นั่นแหละมันเป็นเลขซ้อนกัน
เป็นคู่เลยครับ17อยู่ข้างหน้า
17มาเลย
ได้ย้ำ
เพิ่นย้ำคือมือนั่น
ตัวทั้งเทิงหนึ่งแล้ว ข้างล่างมา
ข้างหน้ายังว่าเป็น17อยู่
แม่นยังมาเป็น17อีกอยู่
ข้างหน้ายังมาเป็น171
เพราะว่าเพิ่นมัก17 น้ำเจจินดา
มันสิเป็น 11ก็ได้เนาะ
อยากจะบอกว่า เจ๊จินดาขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงวัดถอนนาเพลิน อยู่มาจนเท่านะคะ ยังไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ทะเบียนรถเจ๊จินดานั้นก็คือ811นะคะ
811สิครับ
จักกิโลละเจ๊ขี่มอไซค์
ไม่ทราบเหมือนกันตั้งแต่เช้ามาเกือบวินเลยนะคะ
ไกลเติบ
บ่แม่น30กิโล30กว่ากิโล
อุ้ย
กว่า
นะคะ
72เด้อปีให้5ว่าซั่นคุณ33อ้าวคุณ33
สาธุสาธุนะคะ ปู่ย่าเมตตาลูกหลานนะคะชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานของปู่ของย่าทุกคนนะคะ
เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งเอ้าเพิ่นเขียนแบบนั้นให้เฮาซะหน่อย
คือมีสองตัว
17
1
ย้ำให้
มีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้117เท่านั้นนะคะ
อันนั้นจอมปลวกข้างบนน่ะ
เห็น ตรงที่ว่ามันแตก
56
ว่ามันสามบ่
เหมือนคล้ายๆ017
ว่ามันสี่
เนาะ
117 นะคะ117
บ่
เนาะเก๋
แมน
อ้าวเพิ่นเขียนแบบนั้นอีหลี
ดา 57บ่นี่
แม่น งามขนาดแม่นวลพุ่นน่ะของเจ้าอีหยังคือไปส่องหม้องใดเจ้าคือเห็นเลข57เฮ็ดเบิ่งเกิ้งอยู่
71 มีสองตัวนะครับ
หาเจ็ดหาหกนี่ว่ะ
เดี๋ยว
เลขหนึ่งคือเลขเจ็ด
56 57ไหม
ตัด77นำเลยเด้อพี่น้องครับ
17ครับ
พี่น้องมีเท่านี้จริงๆค่ะอุ๊ยน่าตลกมากเลยนะคะ
อืม
117นะคะ
117นะครับเนาะแนวทาง
ลาวชอบออก เบิ้ลวันนี้เบิ้ลนะคะ
117เมื่อวานก็00อะไรนะครับ
เมื่อวานนี่300 เลยครับ
003
เมื่อวาน
003
003นะครับ วันนี้117นะครับ
จุดธูปได้ 300เมื่อวาน
เมื่อวาน 3ตัวแตกนะคะวันนี้ขอให้ปังๆเหมือนเมื่อวานนะคะสาธุค่ะ
สามตัวแตกนะครับเมื่อวานสามตัวแตกนะครับ
เดี๋ยวสิเขียนเลขธูปให้พี่น้อง FC เบิ่ง
ชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานของพ่อปู่แม่ย่านะคะ
ว่าเลขธูปมันออกมาแบบใด
ที่จริงตัวเทิง
แนมไม่เห็นนะคะ
ค่ะอันนี้เป็น
นี่แหละค่ะใช่แล้วนะคะ
เลขฮานอยและก็เลขลาวเนาะค่ะ
เป็นยังไงคะพี่น้องคะเหมือน117เลยนะคะ
ค่ะเป็น 17แล้วก็117 นะคะ
โอ้ เลขทูป 017แล้ว
ฮานอยแล้วก็ลาวเนาะค่ะ ค่ะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันดูนะคะ
แมน
ในตอนเย็นๆ ของวันที่ 11นะคะ
ใช่ค่ะ 017นะคะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาง
นี่แล้วเขาเล่าบอกว่า 017
ช่องของดาพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ
017 แมน
ขอบคุณค่ะ
ลาวชอบออก